สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โป๊ยเซียนชี้โชค งวดวันที่ 1 กรกฎาคม ให้เลขเด่น 6 เลข 5 ตัว 1 4 3 6 8 เลขเด่นในตาราง 0 3 6 1 8 4 9 ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน เลขเด่น 9 เข้าหลัก 10 ล่าง เลขเด่นในตาราง 07 เข้า 2 ตัวบน 92 เข้า 2 ตัวล่าง นำเลขเด่นในตารางโป๊ยเซียนชี้โชคจัดเป็นชุด 2 ตัว 13 14 16 18 19 10 34 36 38 39 30 46 48 49 40 68 69 60 89 80 90 นำเลขเด่นในตารางโป๊ยเซียนชี้โชคเทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี ชนกับชุด 3 ตัว 834 439 391 ชุด 2 ตัว 13 34 39 91 94 เทียบชนกับเลขนำลาภอาจารย์ช้างชนกับชุด 2 ตัว 496 986 ชุด 2 ตัว 40 41 43 46 90 96 60 61 63 เทียบชนกับลาภผลพูนทวี ชนกับชุด 2 ตัว 14 16 84 86 เทียบชนกับเลข 8 ทิศชนกับชุด 2 ตัว 10 13 14 16 18 19 เทียบชนกับเลขประชานิยมชนกับชุด2ตัว 03 04 06 09 13 14 16 19 83 84 86 89 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ